สวัสดีครับนะฮะสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้ครับกับผมมีนะฮะพระสมเด็จนะครับนะฮะมาแบ่งปันพี่น้องนะครับนะประมาณยี่สิบองค์นะครับนะฮะเป็นสมเด็จที่แจกในพิธีเท่านั้นพี่นะจากมือสดๆเลยนะครับจากมือนะครับนะผู้เข้าร่วมงานเลยนะครับนะถ้าใครสนใจนะครับนะวันนี้ผมมีมาให้ยี่สิบ องค์ได้นะครับแต่นะครับพระสมเด็จทุกองค์ล้วนไม่มีกล่องนะครับแต่ทางกับผมนะครับจะมีกล่องให้นะฮะจะมีกล่องไปให้นะครับนะทุกท่านนะครับมีกล่องสำรองไปให้ทุกท่านนะครับเดี๋ยวแล้วก็อ่ามีนี่จากวัดเลยนะครับนะฮะ นี่ครับนะได้มาจากวัดด้วยนะครับแล้วก็ นี่ฮะ มีเอาไปให้นะครับสามารถพกติดนะพกพาติด นี่อ่าเนี่ยติดตัวได้นะครับนะผมเอาไปให้ด้วยนะฮะกล่อง องค์ละองค์ละองค์ละกล่องนะฮะกล่องละองค์นะครับนะเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันนะครับพี่นะครับนี่ นี่ครับ นี่ฮะห่อมาให้อย่างดีนะครับนะเขาห่อมาให้อย่างดีเลยเดี๋ยวผมมีกล่องให้ทุกบ้านนะครับนะเดี๋ยวรับชมองค์ที่หนึ่งครับนะนี่ พระสมเด็จนะครับนี่ สวยงามพี่นะเป็นผงพุทธคุณนี่ครับ นี่ฮะรุ่นสำเร็จทุกอย่างนะครับนะเป็นลายมือหลวงปู่เลยนะฮะนี่ นี่ครับรุ่นนี้ขึ้นยกฐานะเจ้าสัวนะครับนะสำเร็จทุกอย่างนี่ครับเป็นแม่ตาเขียนโดยหลวงปู่นี่ฮะองค์ที่หนึ่งนะครับ นี่ฮะองค์ที่หนึ่งนะครับนะเลขค้นเบอร์หนึ่งแปดสามนะครับนะทุกกล่องนะครับจะได้รับนี่คู่กันเลยนะครับย้ำนะพี่ฟังผมนะนะฟังผมนะวันนี้ผมมาแบ่งปันเพียงแค่องค์ละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น ค่าจะส่งห้าสิบบาทเหมาเหมาครับ ค่าจะส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทครับนะเดี๋ยวนี้ครับนะชัดตอบชัดเจนพี่ว่าแช่น้ำมนต์นะครับนะฮะทุกองค์นะครับผ่านกันแช่น้ำมนต์นะเป็นอาเหรียญอ่าเป็นพระผงนะสัมมนาคุณนะฮะแถมผู้ยกลังแล้วก็สัมมนาคุณแจกนะอ่าผู้เข้าไปร่วมในพิธีนะครับนี่องค์ที่หนึ่งนะครับเลขโค้ดเบอร์นะครับแปดหนึ่งแปดสามครับหนึ่งแปดสามนะองค์ที่หนึ่งนะพี่นะ ต่อมาองค์ที่สองครับ ค่าส่งมาเหมานะพี่นะเพราะผมก็ได้มาแพงพี่นะได้มาแพงอยู่นะครับนะ กำไรนิดหน่อยดีนะ เปิดเพียงแค่องค์ละร้อยพี่ค่าส่งห้าสิบบาทเหมาเหมานะครับ ต่อมาครับรายการที่สองนะครับนะรายการที่สองเลข code number สามสามหกครับ รายการที่สองเลข code number สามสามหกนะครับนี่ฮะรายการที่สองนะครับนะลองเลือกดูไหมนะชอบถูกใจองค์ไหนนะครับนะ นี่ฮะ ต่อมาองค์ที่สามนะครับ นี่ฮะองค์ที่สามนะครับ องค์ที่สามเลขค้นเบอร์หนึ่งสองศูนย์นะครับองค์ที่สามเลขค้นเบอร์หนึ่งสองศูนย์นะครับนี่ฮะองค์ที่สามนะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสองศูนย์นะครับ ต่อมาฮะองค์ที่สี่ครับ องค์ที่สี่นะครับนะเลข code number เก้าศูนย์ศูนย์นะครับองค์ที่สี่เลข code number เก้าศูนย์ศูนย์นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับพี่นะค่าส่งเหมาเหมาพี่ค่าส่งเพียงแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นพี่นะจะรับกี่องค์ก็ห้าสิบบาทนะครับนะนี่รายการที่สี่นะครับ <coughs> ต่อมารายการที่ห้าครับ รายการที่ห้านะครับเปิดออกมาพี่นะครับ เลข code number สามห้าสามหามเงินหามทองเลยพี่เลข code number สามห้าสามหามเงินหามทองครับพี่นี่ฮะ นี่ฮะสวยๆนะสวยทุกองค์นะ นี่ฮะรายการที่ห้านะครับนะองค์นี้ นะครับนะที่ห้านะครับนะเดี๋ยวผมให้ดูกล่องนะ นี่เดี๋ยวผมให้กล่องไปพี่นะมีกล่องให้ทุกบ้านนะครับนี่ นี่เก็บได้เผื่อไว้บูชาได้เลยพี่นะครับมีกล่องให้ทุกบ้านนะครับ นะครับก็แจกพี่ครับพวกเขาแช่น้ำบนเสร็จปุ๊บเขาก็แจกเลยพี่นะฮะแจกเลย ต่อมาครับรายการต่อไปนะครับ รายการที่หกนะครับ รายการที่หกเลข code number แปดสองแปดครับนะฮะแปดสองแปดนะครับรายการที่หกนะครับ นี่ฮะ รายการที่หกนะครับแปดสองแปดนะครับ ต่อมาครับรายการที่เจ็ดนะครับ นะพี่ชายลองเลือกชอบดูนะชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะ ลองเลือกกันได้เลยนะครับ <coughs> องค์ที่เจ็ดนะครับเลข code number สามแปดสามนะครับองค์ที่เจ็ดเลข code number สามแปดสามครับ นี่ฮะองค์ที่เจ็ดนะครับ นี่ฮะสามแปดสามนะครับ ต่อมาองค์ที่แปดครับ องค์ที่แปดเลข code number สามหนึ่งเจ็ดนะครับสามหนึ่งเจ็ดนะครับนะองค์ที่แปดนะฮะสามหนึ่งเจ็ดนะ นี่ฮะ <coughs> ต่อมาองค์ที่เก้าครับพี่ๆนะครับ องค์ที่เก้านะครับเลข code number สามแปดหกนะครับ องค์ที่เก้าเลข code number สามแปดหกนะครับ นี่ฮะองค์ที่เก้านะครับสามแปดหกนะครับ ต่อมาองค์ที่สิบครับ นี่ฮะองค์ที่สิบนะครับ องค์ที่สิบเลขค้นเบอร์สามแปดสี่ครับองค์ที่สิบเลขค้นเบอร์สามแปดสี่นะครับนะย้ำพี่ๆรอบหนึ่งครับนะองค์เพียงแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะฮะค่าจะส่งเหมาเหมานะครับนะห้าสิบบาทนะครับเอากี่องค์ผมก็คิดแค่ห้าสิบบาทครับพี่นะครับนะ ต่อมาครับองค์ต่อไปครับองค์ที่สิบเอ็ดนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับนะเลขค้นเบอร์สี่ศูนย์สามนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะฮะเลขค้นเบอร์สี่ศูนย์สามครับ นี่ฮะสวยๆนะครับ ต่อมาครับองค์ที่สิบสองนะครับ องค์ที่สิบสองเลขค้นเบอร์สามเก้าสี่ครับ องค์ที่สิบสองเลขค้นเบอร์สามเก้าสี่ครับ เนี่ยสิบสองนะครับ ต่อมาองค์ที่สิบสามครับ องค์ที่สิบสามเปิดมาสามศูนย์แปดครับ องค์ที่สิบสามเปิดมาสามศูนย์แปดครับ นะเลขค้นเบอร์สามศูนย์แปดนะครับนี่ นี่ฮะรายการที่สิบสามนะครับ นะฮะ นี่ฮะ ต่อมารายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สิบสี่เปิดออกมานะครับนะเลข code number ที่สามศูนย์หนึ่งครับ รายการที่สิบสี่เปิดมาเลข code number สามศูนย์หนึ่งครับรายการนี้นะฮะ รายการที่สิบสี่นะครับนะ ต่อมาครับรายการที่สิบห้าครับพี่ชาย รายการที่สิบห้าครับเปิดมาเลขค้นเบอร์สามแปดห้านะครับเลขค้นเบอร์สามแปดห้านะครับรายการที่สิบห้านะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบหกครับ รายการที่สิบหกเลขค้นเบอร์สามแปดเจ็ดครับรายการที่สิบหกเลขค้นเบอร์สามแปดเจ็ดครับเนี่ยฮะ สิบหกนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับเลขโค้ดเบอร์สามเก้าห้าครับนะเลขโค้ดเบอร์สามเก้าห้านะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบแปดครับ รายการที่สิบแปดนะครับเลขโค้ดเบอร์สามหนึ่งหนึ่งครับเลขโค้ดเบอร์สามหนึ่งหนึ่งครับรายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเก้าครับ รายการที่สิบเก้าเลขค้นเบอร์สามเก้าศูนย์นะครับรายการที่สิบเก้าเลขค้นเบอร์สามเก้าศูนย์นะครับ ต่อมาครับรายการสุดท้ายครับพี่นะครับรายการสุดท้ายนะครับ รายการที่ยี่สิบนะครับ รายการยี่สิบเลขค้นเบอร์สามเก้าสามครับรายการยี่สิบเลขค้นเบอร์สามเก้าสามครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่นะฮะองค์ละร้อยบาทนะครับเหมือนเดิมนะฮะ นี่ครับค่าจะส่งห้าสิบบาทมาเหมาทุกรายการนะครับนะวันนี้ก็ครบแล้วพี่ชายนะครับวันนี้ก็มีแบ่งปันทั้งหมดนะฮะ อ่า ยี่สิบรายการนะครับลองเลือกที่ชอบลองเลือกองค์ที่ถูกใจนะพี่นะวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ที่ติดตามด้วยนะครับนะองค์ละหนึ่งร้อยบาทค่าจะส่งห้าสิบบาทนะครับตะกี้องค์ก็ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ